สวัสดีจ้า นี่พินทำเอง รู้ไหมมันคืออะไร พินทำสองอัน พินทำเมื่อวานนี้ มันไม่แห้ง วันนี้มันแห้งละ เนี่ยพินทาสีเองแล้วทำเองเนาะ พินมาคลึงไม้ พินก็คลึงให้มันนี่นั่น แต่พินทาสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก พินรีบอะ เพราะว่าพินทำตอนเย็นเนาะ มันคือที่ใส่กระดาษทิชชู่จ้ะ ที่ทำยาวไปหน่อย ไม่เป็นไรเลยเนาะ ที่ไว้ใส่กระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็พอเราใช้แล้วก็หยิบง่ายอะไรเงี้ย นั่นเนาะ กระดาษทิชชู่ พินทำสองอัน พินทำเอง แล้วก็พินมีของกระจุกกระจิกน่ารัก พินทำเอง นี่ พินเอากลับบ้าน เพราะว่าพินบอกหัวหน้า ฉันทำเสร็จแล้ว แล้วฉันขอกลับบ้าน อันนี้พินทาสีหลายมื้อแล้วล่ะ หลายวันมาแล้ว พินทาสี พินเอาเศษไม้ที่มันเหลือไง พินก็เลยมานั่งทำที่ทำงาน นี่ สองอัน เดี๋ยวมาคิดประดิษฐ์ประดอยโต๊ะน้อย น่ารักดี ที่ทำงาน เพราะว่าเดี๋ยวพินก็ที่ทำงานก็จะหยุด 4 อาทิตย์ พินก็เลยขอทำของไว้เล่น ไว้ดูเล่น ไว้ที่ระลึกอะไรเงี้ย เดี๋ยวพินก็กลับไปทำที่เดิมมาละ แต่อันนี้ก็ว่า นี่พินก็ทำเองเนี่ย เพียงแค่เราเอาไม้อัด ไม้อัดที่บางนี้มันนิ่มเนาะ ทำอะไรก็ง่าย เนี่ย แล้วพินก็มาติดกาว ชื่ออันนี้เพื่อพนักงาน ชื่ออันนี้ก็ เมื่อกี้มันตัดไปไม่รู้มันเป็นไร โทรศัพท์ใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละเบื่อ ชื่ออันนี้ก็พวกพนักงานช่วยกัน เขามีศิลป์เนาะ เขาก็เขียนให้พินแล้วเขาก็นั่นเนาะ กับตรงนี้ แต่อันนี้พินเป็นคนทาเองนะ เนี่ย พินทาตามที่เขาวาดให้ พินแต้มตามที่แบบเส้นที่เขาวาดเส้นให้อะไรเงี้ย เขาสอนพินก่อนแล้ว ก่อนที่พินจะมาลงมือทำอย่างนี้ คือ ดอกไม้เนี่ย คนที่ทำงานก่อนพินอะ เขาเป็นก่อนพินเนาะเขาก็สอนพินทำยังไงลงพู่กันยังไงอะไรยังไงเขาก็สอนพินค่อยๆทำค่อยๆนั่นค่อยๆ พินก็เลยว่าเออก็ลองทำดูเนาะแต่ว่าพินเขียน พินก็อันนี้ พวกคนที่เขาสอนพินอ่ะเขาก็สอนพินตัวนี้นะแต่พินยังไม่ถนัด เนี่ยตัวการเขียนการอะไรกับการลง เนี่ยเห็นไหม ที่วาดเป็นดินสออะไรเงี้ยพินยังไม่ถนัด แล้วก็เขียน แล้วก็อันนี้ เขาก็เขียนให้พิน เพราะว่าเป็นที่ระลึกของเขาเขาบอกว่า เราสองคนทำร่วมกันเป็นที่ระลึกเนาะ เขาก็เขียนให้พิน แต่ว่าดอกไม้นี่เขาสอนพินวาด ซึ่งที่ว่าไม้อัดเปล่า ไม้กระดานเปล่า และสอนพินลงพู่กันยังไงอะไรยังไง แล้วค่อยมาให้พินลงตัวนี้อันนี้พินทำตอนที่ว่า พินเข้าไปอยู่ทำไงใหม่ๆ หัดไอ้นู้นหัดอันนี้ใหม่ๆ อันนี้เขาก็ คือว่า คนในนั้นเขาทำให้อ่ะเนี่ย ทำให้อุ้ย คนในนั้นเขาทำให้เพราะว่าพินทำให้ไม่เพราะว่าพิน ใหม่ๆเขายังไม่ให้พินใช้เครื่องอ่ะ เนี่ย เนาะก็ที่ทำงานเนาะ แล้วอันนี้ก็ เขาสอนพินว่าทำยังไงอะไรยังไงแต่ว่า ขาตัวเนี้ย คนที่ทำงานด้วยกันอ่ะเขาก็ทำให้พินเองเพราะว่า เขากลัวพิน นิ้วหายไปอะไรเงี้ยเขาทำแบบ เขาต้อง คิด ทำให้ แต่ว่าทากาวอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นทาสีอ่ะ เขาก็สอนพินว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยเขาก็บอกพินพินก็ทำตามแต่ทาสีพินทำเอง เพราะว่าทาสีเขาบอกว่าฉันไม่ต้องสอนเธอเธอก็เป็นเธอก็เก่งทาสี แต่ว่า พินก็มาติดกาวแล้วก็ ตอกตะปู ให้มันยึด อ่ะ เนี่ย แต่ก็คงไม่เห็นหรอก เพราะว่า เขาเรียกอะไร ที่นี่เขาบอกว่า สปักก้า ไม่ให้มันเห็นรอยนั่นนะ พินทำทุกอย่างอ่ะ คือจะไม่ให้เก็บรอย เก็บรอย เพราะว่าเขาสอนพินอะว่าต้องเก็บรอยอย่างนี้อย่างนี้นะ ก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่ เก็บรอยไม่ให้เห็นรอย เราก็เลยว่า พินก็เลยว่า เออ พินก็เก็บรอยเอาเนาะ พินชอบงานที่พินทำเนี่ย พินชอบ แบบว่าทำให้เรารู้หลายๆ อย่างนะ ทำให้เราได้คิด ได้บัณฑิตไอ้โน่นทำไอ้นี้ ด้วยตัวของตัวเอง แล้วเราจะได้ไม่ต้องซื้อมากมาย เราเพียงแค่ซื้อไม้มาทำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ว่าพินก็สนุก คือว่าที่ทำงานนะมีไงอ่ะ มีพินคนเดียวเป็นผู้หญิง นอกนั้นก็เป็นผู้ชาย เพราะมันเป็นงานผู้ชายนะเนาะ มันไม่ใช่งานของผู้หญิงเลย แต่ว่าพินชอบ สนุกดี ทำให้เรารู้การทำโน้นทำนี้อะไรเงี้ย อันไหนที่เรา พินก็ไม่ใช่ว่าพินเก่งภาษานะ พินไม่เก่ง พินมาอยู่นี่ 13 ปีแล้วพินก็ไม่เก่งภาษา แต่พินใช้ความจำและความรู้ที่พินมีอยู่รอบตัวพิน เวลาเขาบอกว่า เอาโน่นเอาอันนี้ เขาก็พูดภาษาที่นี่เนาะ <coughs> ภาษาสวีเดนเนาะ เขาบอกว่าเอาโน่นเอานี้ พินก็เข้าใจ พินก็ อ๋อ มันคือ อย่างสกุไร เขาก็บอกว่าคือแม่สัน แล้วก็ไปเอา แล้วก็แบบ บางทีพินฟังไม่เข้าใจ พินก็ให้เขาพูดย้ำอีกที โดยที่ไม่ให้เขาไปหยิบ แล้วพินก็ไปหยิบ พวกค้อน พวกสกรูไล พวกสิ่ว พวกอะไรเงี้ย อุปกรณ์เครื่องมือเนาะ แล้วก็กาว สีอะไรเงี้ย แล้วก็พู่กันอะไรเงี้ย เขาก็จะบอกพู่กันนั้นมีหลายแบบนะ ไม่ใช่ว่ามีแปรงทาสีอย่างเดียว มีพู่กัน เขาก็พูดภาษาของที่นี่ แต่ว่าพินก็ไม่ใช่ว่าพินก็เก่ง แต่นี่พอเขาพูดพินก็เลยจับความ พินก็เลยไปหยิบมาให้เขา เขาก็บอก เออ เธอก็รู้ เธอก็เก่งเนาะพินก็ว่า ก็ พินก็ อยากทำงานอย่างเงี้ยไปตลอดก็สนุกสำหรับพิน ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ แบบ เกี่ยวกับ แต่ว่าถามว่าพินอ่านหนังสือที่นี่ออกไหม ก็ ออกนิดหน่อย อันไหนที่พินคุ้น อันไหนที่พินไม่คุ้นพินอ่านไม่ออก แต่พินจะใช้ความจำความฟัง ฟังที่เขาพูดอะไรอย่างนี้แล้วพินก็หมายนั่นเอา ค้นหาแล้วก็รู้เอาเองเนาะ อะไรอย่างเงี้ย งั้นก็ แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ